สวัสดีค่ะคุณผู้ชม มาดามติ้งออกมาจาก Two Jack Lake แล้วนะคะกำลังจะเดินทางไปที่ Minnewanka Lake นะคะ ซึ่งอยู่ติดกันค่ะ ก็ไม่ไกลจาก Two Jack Lake นะคะ ก็มาเจอกลุ่มสัตว์ป่านะคะ ที่ Banff นะคะ พวกสัตว์ป่ายังอุดมสมบูรณ์นะคะ ตัวนี้นะคะเขาเรียกว่า horn ค่ะ มาดามติ้งออกเสียงอาจจะไม่ถูกนะคะ ภาษาไทยเราเรียกว่าตัวอะไรมาดามติ้งไม่ทราบนะคะ เขาจะลงมาจากภูเขานะคะ มาหากินอะไรก็ไม่รู้ตามถนนนะคะ ไม่ใช่เฉพาะที่ Two Jack Lake นะคะ มาดามติ้งเคยเจอที่ Spey Lake ก็มีนะคะ ตอนนี้กำลังจะถึง Minnewanka Lake แล้วนะคะ ไปชมบรรยากาศด้วยกันค่ะ ตอนนี้เริ่มมืดแล้วนะคะ จะ6 โมงเย็นแล้วนะคะคุณผู้ชม พาคุณผู้ชมเดินป่ามาถึง Minnewanka นะคะ Minnewanka Lake ค่ะ มาถึงตอนจะค่ำแล้วค่ะ 6 โมงเย็นนะคะ ได้ภาพสวยๆ เจ้าบ่าวกับเจ้าสาวมาถ่ายพรีเวดดิ้งนะคะ ช่วงนี้เป็นฤดูร้อนนะคะ ไม่มีหิมะแล้วค่ะ บรรยากาศก็จะเป็นอย่างที่เห็นนะคะ เห็นไหมคะคุณผู้ชม บรรยากาศ ในวันที่ไม่มีหิมะปกคลุมบนยอดภูเขานะคะ ก็สวยงามไปอีกแบบ เสียงฟ้าร้องคุณผู้ชม ฝนจะตกแล้วค่ะ มาดามติ้งคงต้องกลับก่อนนะคะ เราเจอกันคลิปต่อไปนะคะคุณผู้ชม ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ ฝนลงเม็ดพอดีค่ะ มาดามติ้งก็ถ่ายคลิปเสร็จพอดีค่ะ เราก็จะกลับกัน มาดามติ้งจะไปนอนที่ Spey Lake นะคะ เพราะว่ากางเต็นท์ไว้ที่ Spey Lake ที่แคนมอร์ค่ะ ฝนกำลังลงเม็ดพอดีคุณผู้ชม นักท่องเที่ยวคนอื่นก็เพิ่งจะมาก็มีนะคะ แต่ตอนนี้มาดามติ้งกลับแล้วค่ะ วิ่งหนีฝนกันค่ะ มาดามติ้งจอดรถ สามีมาดามติ้งจอดรถรออยู่ที่ parking นะคะ เขาไม่ลงมาด้วย มาดามติ้งมาเก็บภาพ ฮันเตอร์มองไม่เห็นค่ะคุณผู้ชม เขาไม่เห็นมาดามติ้ง ฮันเตอร์สายตาสั้นนะคะ ฮันเตอร์สายตาสั้นค่ะ มองไม่เห็น ฮัลโหลฮันเตอร์ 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 ฮันเตอร์อยู่ไหน ฮันเตอร์อยู่ไหนกับ ฮันเตอร์อยู่ไหน สบายดีไหมเออทำไมมองไม่เห็นล่ะเอ๊ะทำไมไม่เห็น ให้คุณผู้ชมชมบรรยากาศฝนตกที่แบมเนบรรยากาศฝนตกที่Banff National Park นะคะ มาดามติ้งถ่ายทำคลิปเสร็จพอดีเลยค่ะ ถือว่าโชคดีนะคะ ฝนตกพอดีค่ะ ตอนนี้ก็จะเดินทางกลับไปที่แคนมอร์แล้วนะคะ จะขึ้นไปยัง Spey Lake เพราะว่ามาดามติ้งกางเต็นท์ไว้ที่โน่นนะคะ